ถ้าพี่อยากได้คลิปยาวๆไปลง
เออวันนี้ผม
YouTube พี่ต้องถ่ายทีละคัน
จะพามาดู X-Max สามร้อย ครับ ของอาจารย์ป๊อปครับตำลึง คันนี้แม่งสุดจัด คือต้องมาถ่ายอะครับ อ่ะ <laughs> ไงพี่
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะเริ่มเราเริ่มเริ่มไหนก่อน เริ่มไหนก่อนดี
น่าจะเป็นน่าจะเป็นโหลดโช้คฮะ
โช้คเนาะอ่ะโช้คหน้าพี่กี่นิ้วครับ
โหลดโช้ค ภาษาสองจุดแปด
สองจุดแปดโอ้แตบๆเลยนะพี่นะ
ครับ
อือหือ
แล้วก็ล้อ ล้อทำมาแดงแก้ว
ล้อแดงแก้ว โอ้โหแจ่มๆเลย เงาวับ
แล้วก็มีชิวหน้าฮะชิวหน้า
คิวหน้าครับ
นี่ต้องมีสติ๊กเกอร์บ้านเพื่อนด้วยฮะ
โลโก้บ้านเพื่อนนี่เขาใครๆครับไอเนี่ย
อ๋อนั่นคือครับสุดหล่อฮะ สุดหล่อ
อ๋อ
เป็นครอบครัวฮะ เป็นครอบครัว
อ่า เป็น เป็นขับเนาะขับ
ใช่เป็นขับครับ
ลำนารายณ์อ่า
ใช่ฮะแล้วก็มาพวก
ไงต่อครับ
แล้วก็มีเบาะฮะ
เบาะอ่า
เบาะตอนเดียว
อืม
สามพันกว่าบาท นิ่ม
เบาะตอนเดียวโหแข็งไหมพี่อย่างเงี้ย
ๆ ไม่แข็งครับ ถ้าได้วิ่งสบาย นั่งสบาย
ฮะ นั่งทางไกลเป็นไง
โหปวดตูดนะ <laughs> ตอนนี้ปวดตูด
<laughs> ธรรมดาเนาะ
แต่ความชอบฮะแล้วแต่ความชอบ
เออมันชอบมัน อ่ะไหนต่อครับ
ท่อมีท่อฮะ ท่ออาคา
ต่อเนาะ
แต่
อาคา
เปื้อนหมดแล้วไม่ได้เช็ดเลย
อันนี้อาคาอะไรพี่
อาคาทู
โอ้โหนี่คอใหญ่นะคอใหญ่
คอไทเทเลยพี่
อืมแจ๋วเลย
แล้วก็โชว์โอลิง
โอลิงครับ โอลิง โอลิงหรือโอเลี้ยงครับผม
โอเลี้ยงอะโอเลี้ยงฮะ
อยากอยากอะอยากอยากอะอยากอยาก
ไม่มีอะไรฮะคันนี้มีน้อยฮะ
ไม่มีเนาะ
มีน้อย
กินคลีนไปเรียวๆ โอเคครับผมคันนี้แจ่มๆเลยพามาดู
รถยังไม่ได้ รถยังไม่ได้เช็ดเลยฮะ
<laughs> วันนี้พามาดูมาดู X-Max สามร้อย ครับ มีหลายคันนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูทีละคันทีละคันนะ อาทิตย์ละคัน ก็ทีมงานบ้านเพื่อนนะครับ รถทีมงานบ้านเพื่อนครับโอ้โหมีแต่เฟียวๆทั้งนั้นเดี๋ยวคันแดงรอก่อนอาทิตย์หน้า <laughs> ตอนนี้ดูดูคันนี้ไปก่อนของตำลึงซิ่ง ทีมงานบ้านเพื่อนครับ
รถออกเดือนเดียวฮะ
อืมเดินเดียวได้ขนาดนี้ก็โอ้สุดแล้วนะ
อ่ะพี่ stop แล้วเดี๋ยวผมถ่าย